สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสาร มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับ ตั้งข้อสังเกตต่อ BLACKPINK ว่าจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ พฤศจิกายนนี้รู้กันแน่ เรียกได้ว่าแฟนคลับทั่วโลกต่างรอคำตอบจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แห่งเกาหลี ว าย จี Entertainment เรื่องการต่อสัญญาของเจนนี่ จีซู โรเซ่ และ Lisa BLACKPINK ที่แว่วหนาหูว่าอาจจะมีการล้มเหลว หรืออาจจะไม่ต่อสัญญาครบทั้ง สี่ คน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแถลงการอย่างเป็นทางการภายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ และสี่ศิลปินสาว เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ที่หลังจากหมดสัญญาไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม และมีการจัด World Tour ครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน และตลอดเวลาที่ผ่านมาทาง วาย จี ได้ตอบคำถามเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK เพียงแค่ว่าขณะนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจา ซึ่งล่าสุดสื่อเกาหลีมีการสันนิษฐานว่าช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทาง วาย จี น่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ ส่วนข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญา และย้อนไปก่อนหน้านี้ หลังจากมีการยืดระยะเวลาของสัญญาสืบเนื่องจาก Born Pink World Tour จนเสร็จสิ้นคอนเสิร์ต World Tour ดังกล่าว ท่ามกลางข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK ที่ชี้ชะตาอนาคตของ ว าย จี Entertainment โดยเฉพาะในกรณีที่ลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาพันล้านของ วาย จี ถึง สอง ครั้ง อีกทั้งช่วงหลังมานี้ลิซ่าออกงานโดยไม่มีทีมงานจาก วาย จี มาคอยดูแลเหมือนแต่ก่อน และทีมแต่งหน้าในงาน Lisa X Crazy Horse Paris ก็เป็นทีมงานจากไทย และชาวเน็ตก็ได้ชวนกันจับผิดลิซ่ากับทาง วาย จี หรือว่านี่คือบทสรุปการต่อสัญญา และยังคงเป็นประเด็นที่แฟนๆทั่วโลกนั้นจับตามองสำหรับเรื่องการต่อสัญญาของ Lisa BLACKPINK หรือลลิสามโนบาล กับทางค่าย ว าย จี Entertainment ที่หลังก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวลือหลากหลายอย่างออกมาให้แฟนๆได้จับตามอง และล่าสุดมีประเด็นร้อนแรงปมสัญญาของลิซ่าเกี่ยวกับต้นสังกัดออกมาอีกครั้ง หลังจากทาง วาย จี ได้ลงภาพโฆษณาต่างๆของ member ที่เหลืออีก สาม คน คือเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ในช่องทาง เอส เอ็น เอส ของค่าย แต่กลับไม่มีของลิซ่าเลยแม้แต่ภาพเดียว ซึ่งก็ทำให้เกิดการคาดเดาว่าการต่อสัญญาของลิซ่าอาจจะล้มเหลวตามมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้ทาง วาย จี ตอบสื่อเพียงสั้นๆว่าเรากำลังหารือเรื่องการต่อสัญญากันอยู่ ซึ่งเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าการที่โฆษณาและรูปภาพของลิซ่าไม่ได้โพสต์ในบัญชีอย่างเป็นทางการของค่าย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญาแต่อย่างใด เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ